สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดสมปรารถนา โดยเฉพาะความปรารถนาของพวกเราเหล่าเดอะคอปหลายๆคนที่อยากจะเฮกันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเอง อันนี้บอกก่อนนี่ก็เป็นเสื้อลิเวอร์พูลนะคะ ถ้าเกิดใครเห็นโพสต์ของยุ้ยแล้วนะคะ นั่นก็คือการที่ยุ้ยไปที่ช็อปลิเวอร์พูลเลยเพราะว่าอะไรกลัวหมดแล้วก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆค่ะ คือพอสีขาวมาปุ๊บมันเป็นคอลเลกชันที่เป็นซัมเมอร์แล้วก็เหมือนแบบ inspire มาจากกางเกงช้างซอฟต์พาวเวอร์ถ้าเกิดใครจำกันได้ก็คือตอนที่นักเตะลิเวอร์พูลอ่ะเขามา pre-season ที่สิงคโปร์เมื่อปีก่อนๆ ก็มีทีมลิเวอร์พูลไทยของเรานะคะ ที่นำกางเกงช้างไปให้ใส่แล้วกลายเป็นไวรัลกันนะคะ ก็เกิดการต่อยอดจนมาเป็นแบบลายเก๋ๆแบบนี้เขามี 3 สีด้วยกันนะคะ มีสีดำสีขาวแล้วก็สีแดงมีทั้งแบบเป็นกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวนะคะยุ้ยเลือกเป็นกางเกงขายาวมาแล้วก็เป็นสีขาวน้ำเงินแบบนี้ สวยมากยืนยันว่าของจริงสวยมาก แต่ถ้าใครสนใจลองไปดูกันได้ไซส์เล็กๆรู้สึกว่าหมดแล้วเห็นคุณผู้หญิงหลายคนมาถามวันนั้นนี่หมดตั้งแต่วันแรกเขาบอกว่าก็จะรีบเติมของกัน เนื้อผ้าดีใส่สบายสุดๆด้วยนะคะ แล้วก็เขาเหมือนมีจับโปรโมชั่นอยู่มั้งว่าเสื้อกับกางเกงใน 1,500 บาท แต่ยังไม่แน่ใจว่าหมดหรือยัง add ไลน์หรือว่าไปสอบถามได้เลยนะคะ ที่ทางเลี้ยวภูลนะคะ หรือว่า LFC Retail Store ได้ทุกสาขาเลย ยุ้ยก็สาขาประจำอยู่คือพระราม 9 นั่นเอง รู้สึกว่าเหมือนจะมีคุณต้อมเนี่ยแหละที่เป็นคนที่ติดตามด้วยกันนะคะ ก็มีไปเจอกันที่นั่นด้วยความบังเอิญนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่มาทักทาย วันนี้ก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ เตะ2ทุ่ม ยุ้ยอาจจะไม่ได้ติดตามกันนัก อาจจะได้ดูผลหรือเอารอดูไฮไลท์กันทีหลังนะคะ แต่สิ่งสำคัญค่ะที่อยากจะบอกทุกคนเลย มันนับถอยหลังแล้วเนาะแล้วก็วันนี้เอาประเด็น topic มาจาก This is Anfield ค่ะ เป็นแทน preview ก่อนวันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ 10 สิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลอยากเห็นจาก 7 นัดสุดท้ายของฤดูกาลค่ะ ถ้าเราจะเป็นแชมป์ต้องไปให้สุดเอามาโดยทางคุณจาน่าดูกันนะคะ ที่เขาเขียนคอลัมน์ไว้รู้สึกว่ายุ้ยเห็นด้วยกับเขาในหลาย ๆ มิตินำมาฝากทุกคนกันอีก 7 นัดกับ 11 แต้มของเราลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 เพราะฉะนั้นก่อนที่ฤดูกาลนี้จะจบลง เรามีบางสิ่งที่ส่วนตัวมุมหนึ่งก็อยากเห็นไปด้วยกัน เพื่อให้มันเป็นฤดูกาลที่สมบูรณ์แบบที่สุด ลองฟังดูเล่น ๆ แล้วคิดว่ามีข้อไหนที่อยากให้เกิดขึ้น หรืออยากจะมาเติมอะไรกันคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ 1. แอนฟิลด์ต้องลุกเป็นไฟค่ะ เราเหลือเกมเหย้าอีก 4 นัดเท่านั้นนะคะ อยากให้แฟนๆ ใส่เสื้อลิเวอร์พูลพกผ้าพันคอร้อง You will never walk alone ให้ดังที่สุด จริงๆ ไม่เป็นต้องไปแอนฟิลด์นะ เราไปดูเกมที่ไหนก็แล้วแต่ เพราะถ้าเกิดทีมจะชูถ้วยต่อหน้าแฟนๆ ที่แอนฟิลด์เราต้องทำให้เป็นบรรยากาศที่ลืมไม่ลง เขาบอกแบบนั้นนะคะ แต่เชื่อว่างานเนี้ยไม่ต้องพูดถึงหรอก ไม่ต้องไปแอนฟิลด์หรอกงานฉลองแชมป์เท่าที่ยุ้ยรู้มาในประเทศไทยมีไม่ต่ำกว่า 5 งานนะเท่าที่ยุ้ยรู้นะวันนี้ แต่ไม่รู้ว่าสุดท้าย final ออกมาเนี่ยเขาจะขอจบกันกี่งานนะแต่ที่รู้คือประมาณนี้ซึ่งยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้นะคะ อย่างที่ 2 ค่ะ แนวรุกต้องยิงให้กระจายค่ะ จาก 9 นัดหลังสุดในทุกรายการซาลาห์ยิงไป 4 หลุยส์ ดิอาซ เคียซ่า นูนเยสได้คนละประตู กักโปกับโจต้าเท่ากับ0ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่โมเนี่ยที่แบกมาตลอดทั้งซีซั่นก็อยากจะให้เพื่อนร่วมทีมช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพี่โมกันสักหน่อย อย่างที่ 3 ค่ะอาเนอร์อย่าลืมว่าเรามีเฟเดริโก เคียซ่าค่ะ เคียซ่าเพิ่งได้ลงตัวจริงเพียงแค่ 3 นัดในซีซั่นนี้เท่านั้นค่ะ ทั้งที่เวลาที่ได้ลงสนามเขาทุ่มเท passion ดี จิตใจดีวิ่งไม่มีหมด อยากเห็นเขาได้ออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกสักนัดก่อนจบฤดูกาล ก็มองว่าเคียซ่าสมควรที่จะได้รับโอกาสนั้นจริงๆค่ะ 4 เล่นให้มันเหมือนแชมป์หน่อยค่ะ อย่างเกมกับฟูลแลมนี่คือตัวอย่างที่ชี้ชัดเลยนะคะว่าเราจะเป็นแชมป์ไม่ได้ ถ้าเราจะเล่นด้วยทรงนี้สภาพนี้คือมันไม่โอเค ความผิดพลาดเละเทะค่ะ เกมรุกเราขาดความเฉียบคมถึงเวลาแล้วค่ะที่ลิเวอร์พูลต้องเล่นให้สมกับคำว่าทีมลุ้นแชมป์ไม่ใช่แค่แบบเอาตัวรอดให้มันจบๆไปอะแต่ว่าต้องจบฤดูกาลให้สมศักดิ์ศรีถึงแม้ว่ามุมมองส่วนตัวบางทีตอนชนะเอเวอร์ตันน่ะก็รู้สึกว่าจะชนะอย่างนี้ก็ได้แต่มันกร่อยไงไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วก็อยากให้ไปให้สุดเล่นให้มันเหมือนแชมป์หน่อย ซึ่งยุ้ยเห็นด้วยกับข้อนี้มากๆนะคะ เพราะว่าในเมื่อชะตากรรมมันอยู่ในมือเราเองเราไม่จำเป็นต้องไปรอเมื่ออาร์เซนอลสะดุดค่ะ เพราะนี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเอง ข้อที่ 5 ค่ะ หยุดแพ้แล้วต้องชนะให้ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ 3 จาก 4 เกมหลังสุดในทุกรายการเราจบลงด้วยความพ่ายแพ้นะคะ มันเริ่มชักจะเยอะเกินไปนึกออกไหมแล้วโปรแกรมที่เหลือก็คือเวสต์แฮม เลสเตอร์ สเปอร์ เชลซี อาร์เซนอล พาเลส มันเป็นชะตากรรมที่อยู่ในมือเราเองถูกไหมคะ ถ้าเราแม่นพอเราก็ควรจะต้องชนะให้ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ โดยที่แบบจริงเสมอพอแล้ว แพ้ก็พอได้แล้ว เราแพ้ไปทั้งเหย้าและเยือนครบเรียบร้อยแล้ว อย่างที่ 6 วาตารุเอนโดนี่คือผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่ต้องได้โอกาส เพราะตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาเอนโดไม่ได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเลยนะคะทั้งที่ก่อนหน้านั้นเมื่อไหร่ที่ได้โอกาสลงสนามนี่คือมิดฟิลด์ตัวตัดเกมที่พึ่งพาได้ แต่หลังๆอาร์เนอร์มักจะส่งเป็นตัวปิดเกม เขาบอกเอนโดลงเมื่อไหร่ end game เมื่อนั้นอยากให้เอนโดได้ออกสตาร์ทมากๆนะ เพราะว่าวันที่แดนกลางหลายคนเริ่มล้าไม่ไหวแล้ว อยากเห็นว่าพออาร์เนอร์ส่งเอนโดตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ ข้อ 7 ไหว้ละไม่อยากให้มีใครเจ็บเพิ่มเติมแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อหมีอลิซงเบเกอร์ เทรนต์อาร์โนโกเมสยังเจ็บอยู่ comeback กลับมาคนเดียวคือคอนนอร์แบรดลีย์แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่เต็มร้อยโค้งสุดท้ายแบบนี้ไม่อยากให้มีใครเจ็บอีกเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เขาบอกว่ามันอาจจะเสี่ยงหลุดวงโคจรในการลุ้นแชมป์ได้เหมือนกันอาร์เนอร์ต้องกล้า rotation เพื่อถนอมขุมกำลังที่มีอยู่ให้ถึงเส้นชัยได้อย่างปลอดภัย อย่างที่ 8 ร่ำลานักเตะที่จะอำลาอย่างสมเกียรติฤดูกาลที่แล้วส่วนตัวยุก็เสียดายมากๆนะ มาเน่ ฟิมิโน จอร์แดน แฮนเดอร์สัน จากไปโดยที่ไม่มีแมตช์อำลาเลย แล้วก็อยากให้ปีนี้เนี่ย ถ้าใครจะอำลาควีนคิลเลอร์เฮอร์ไหม ลูกโจโกเมสอาจจะไม่อยู่ก็ได้หรือแม้กระทั่งเทรนต์อาร์โนเองค่ะอยากให้แฟนบอลควรได้รับรู้กันล่วงหน้า เพื่อเราจะได้มอบคำขอบคุณให้พวกเขาอย่างเต็มที่ก่อนที่จะสิ้นเสียงนกหวีดค่ะ อันนี้แอบเห็นด้วย บางทีมันไปมันไม่มีคำล่ำคำลามันใจหายมากๆนะ อย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันอย่างเงี้ยโอ้มี story มีเรื่องราวตั้งเยอะถูกไหมคะซาดิโอมาเน่อย่างเงี้ยสร้างความสำเร็จมากมาย แต่สุดท้ายก็บทจะไปก็ไปกันซะดื้อๆอยากให้นักเตะได้มีโอกาสอำลา หรือไม่รู้ว่านักเตะอยากหรือเปล่านะ แต่เราอยากมีโอกาสร่ำลากับนักเตะที่พวกเขาได้ทุ่มเทและอยู่กับเราอย่างเต็มที่เสมอมา และข้อ 9 อันนี้เห็นด้วยสุดๆ ลูกโจ โจโกเมสเล่นมา 241 นัดให้กับลิเวอร์พูลยังไม่เคยยิงได้เลยแม้แต่ประตูเดียวค่ะ ถ้าสมมุติลูกโจ คือเราก็ไม่รู้ว่าโจจะไปอยู่ในดีลใครโจอาจจะไม่ได้ไปต่อหรือเปล่าหรือยังไง ถ้าสมมุติว่ามันจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของลูกโจที่แอนฟิลด์หรือยังอยู่ต่อ แต่มันจบด้วยการที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์สร้างตำนานหน่อยพ่อยิงประตูให้ได้สักนิดนึงรออยู่เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้อัปเดตอาการบาดเจ็บของลูกโจเนี่ยลูกโจเจ็บ hamstring กำลังพักรักษาตัวอยู่นะคะกำหนดการกลับมาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนค่ะ หรือสักประมาณสัก 2-3 นัดสุดท้ายของฤดูกาลก็อยากให้แบบสร้างตำนานนิดนึงมาแบบสักนิดสักหน่อยนะคะไหนๆก็อยู่กับทีมมาขนาดนี้แล้วนะคะสำหรับโจโกเมสไม่เคยเรียกร้องค่าเหนื่อยเลย 85,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จำได้แม่นๆเลย อย่างสุดท้ายข้อ 10 อยากเห็นอาร์เซนอลตั้งแถว Guard of Honor ให้กับเราค่ะ ถ้าลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ก่อนวันที่ 11 พฤษภาคม เกมที่อาร์เซนอลจะบุกมาเยือนที่แอนฟิลด์นี่จะเป็นปรากฏการณ์ที่แฟนลิเวอร์พูลเดอะคอปของเราจับตามองทั่วโลกว่าพวกเขาจะยอมตั้งแถวให้กับทีมแชมป์หรือไม่ แล้วที่สำคัญเขาปิดท้ายแบบนี้ว่าจะมีใครเดินผ่านแบบไม่มองหน้าเหมือนแบร์นาโดซิลวาอีกไหม แต่นี้ในมุมยุ้ยนะ จริงๆ อันนี้ยุ้ยให้เป็น trick ไว้แล้วกันอาร์เซนอลเนี่ยเคยตั้งแถวให้กับลิเวอร์พูลนะคะ ในตอนที่เจอกันในเกมนัดท้ายๆของฤดูกาลนี่แหละ และตอนนั้นลิเวอร์พูลอ่ะการันตีคว้าแชมป์ไปแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ นี่เป็นสิ่งที่แบบคือยุ้ยว่าจริงๆอ่ะส่วนใหญ่ตัวนักเตะอ่ะไม่ได้มีขัดแย้งอะไรกันหรอกแต่แฟนบอลเนี่ยแหละตีกันเองฉ่ำยุ้ยก็งงเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างตอนที่อาร์เซนอลเขาเอาชนะเรอัลมาดริด 3-0เนี่ยยุ้ยแบบโหชอบมาก ลูกยิงเสียบสามเหลี่ยมเดคลันไรซ์คือสวยสดหมดจดแต่ยุ้ยก็งงว่าทำไมแบบก็มีแบบบางคนแต่ยุ้ยก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลเพราะจริงๆแล้วอาร์เซนอลจริงๆก็ต้องขอบคุณเขาเพราะว่าเขาก็ช่วยยกระดับให้ทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีค่าสัมประสิทธิ์ที่สูงขึ้นแล้วเราจะได้ไปบอลยุโรปกันตั้ง 5 ทีมถูกไหมคะเอาเป็นว่านี่คือ 10 สิ่งนะคะที่ในมุมของ This is Anfield เขาอยากเห็นค่ะ ทุกคนล่ะคะเห็นด้วยไหมอยากเห็นข้อไหนเหมือนกันบ้าง หรืออยากจะเพิ่มเติมข้อไหนมาคุยกันได้เหมือนเดิม แล้วขอให้วันนี้ไปเล่นน้ำไปเที่ยวที่ไหน เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่า2ทุ่มเนี้ยเชียร์ลิเวอร์พูลกัน ยุคงไม่ได้มีหลังเกมแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าขอพักร้อนนิดนึง แต่ว่ามีอัดคลิปเอาไว้นำมาฝากทุกคนกันเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ทุกคน enjoy ค่ะ